あなたを信じて。
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยนะครับ และคลิปนี้ครับ นี่เลยนี่ของแรงของร้อนของฮอตประเด็นร้อนในตอนนี้เลยนะครับ เหล่านักสะสมนี่ตามหากันให้ควักเลยนะครับ รวมถึงผมเองด้วยนะครับ กว่าจะได้มาเนี่ย โอ้โห ราคาค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ S H Figuarts Shin Kamen Rider นะครับ อือหือที่คนไทยทุกคนรอคอยแน่นอนครับ แฟนๆ มดแดงนี่เองครับ หนึ่งในจักรวาลของ Shin Japan Heroes Universe นะครับ ซึ่งทางญี่ปุ่นเขาก็ฉายไปเรียบร้อยนะครับ ข่าวทางฝั่งไทยเนี่ยก็ยังไม่มีข่าวอัปเดตอะไรเลยนะครับ ว่าจะเข้าฉายในไทยเมื่อไหร่ แต่ทุกคนก็ตื่นเต้นรอคอยอยู่เลยครับ ผมว่าน่าจะมีสัก สองสาม เดือนหลังจากเนี้ยกว่าจะเข้าไทยนะครับเชื่อได้เลยครับว่าคนไทยต้องได้ดูแน่นอนอ่ะสำหรับตัวนี้ครับจะเป็น S H Figuarts นะครับที่ไม่ใช่ชินโคโจเซโฮนะครับที่เป็น body สองจุดศูนย์ กล่อง iPhone นะครับ อันนี้เป็น S H Figuarts ปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา unbox แกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันเลย อ่ามาครับ ก่อนอื่นเรามาดูตัว box art ตัว package design ของเขากันก่อนนะครับ นี่จริงๆแล้วเจ้าตัวเนี้ยผมเห็นว่ามันจะมีรุ่นก่อนหน้านี้มันจะเป็นเหมือนแจ็คเก็ตหุ้มกล่องเป็นสีเขียวแบบสวยๆนะครับ แล้วมันจะเป็นดีไซน์คล้ายๆกันหมดนะครับของจักรวาลชินนะครับ นี่แต่อันนี้ไม่มีแจ็คเก็ตมาเป็นกล่องแบบโล้นๆเลยครับ หน้ากล่องก็จะใช้เป็นภาพของตัว Action Figure เลยครับ เจ้าหมายเลขหนึ่งนะครับของชิน Kamen Rider โลโก้ Bandai Namco มีสติกเกอร์ของ Tamashii Nation Quality อ่าด้านหน้าก็มีอะไรพวกนี้นะครับ โลโก้บันไดฟ้าครับอ่าด้านข้างก็เป็นประมาณนี้ครับ เรียบๆกับท่าแบบเฮนชินอ่าทางด้านนี้ก็จะเน้นแบบ body ของเขานะครับ กับผ้าพันคอ พลิกมาด้านหลังครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็น Windows Box นะครับ เจาะช่องใสมองเห็นตัวชินคาเมนไรเดอร์อยู่ด้านในได้ครับ นี่เราก็จะเห็นว่าเขาแถมเป็นโค้ดโค้ดยาวมาให้ด้วย เป็นผ้านะครับ เป็นวัสดุเป็นผ้าจริงๆ แต่ว่าตรงผ้าพันคอเนี่ยเป็น พี วี ซี เป็นพลาสติกครับ นี่สำหรับตัวนี้เป็นล็อตฮ่องกงนะครับ ผมกดมาจาก Shopee นะครับ หลังจากที่หาในตามกลุ่มตามเฟซอะไรเนี่ยหาไม่มีเลยครับ ก็เลยไปสอยมา นี่ ด้านบนก็เป็นชื่อครับกับโลโก้ของ Shocker ด้านล่างประมาณนี้ มาแกะกันครับ เออ อ่ะ ก็มีประมาณนี้ครับในกล่องหมดแล้ว ตรงนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับ ชิ้นส่วนมือว่ามีกี่แบบอะไรประมาณนี้ครับ อ่ะมาดูตัวถาดของเขาครับป้าเปิดออกมา นี่ตัว body ของเขามาเป็นแบบนี้เลยครับ จะมีพวกพลาสติกกั้นเอาไว้แบบมาให้มันขูดกันนะครับ นี่ก็น้ำหนักกับสัดส่วนไซส์ก็ประมาณไอตัวกล่อง iPhone สองจุดศูนย์ เลยแหละ แล้วก็มีชิ้นส่วนมือครับ มาให้อีกสามคู่ และ ทีเด็ดครับ เป็นเสื้อโค้ท ชุดโค้ทยาวนะครับ นี่เป็นวัสดุเป็นผ้าจริงๆ จะมีแกนฝังแกนลวดไว้ด้วยนะครับ สามารถดัดได้ เนี่ยฝังไว้ตรงปลายตรงเนี้ย อ่ะก็ประมาณนี้ครับ อ่ะมาแล้วครับสำหรับความสูงของชินคาเมนไรเดอร์ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรครับ อ่าเราลองเอาเจ้า วี หนึ่ง ครับสำหรับ สองจุดศูนย์ Body กล่อง iPhone นะครับ ลองมายืนเปรียบเทียบกับชินคาเมนไรเดอร์กันเลยครับ นี่ สังเกตว่าเฮ้ยมันจะเตี้ยกว่าด้วยนะครับ เตี้ยกว่านิดนึงนะครับ อ่านี่ครับ พอเรามาสังเกตดู detail กันใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นความค่อนข้างจะคล้ายๆกันเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอตัว shfiguarts ปกติตัวธรรมดาเนี่ย แต่ก่อนมันจะข้อต่อมันแบบนี้หรือเปล่า ผมว่ามันไม่ใช่นะครับ ตอนนี้สังเกตว่ามันมีความคล้ายกันกับ Body สองจุดศูนย์ กล่อง iPhone มากๆเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ช่วงนี้ทำให้มันขยับได้ค่อนข้างจะเยอะเลยครับ อ่าแต่เราก็เห็นความแตกต่างนะครับ จะสังเกตว่าต้นแขนเนี่ย กล่อง iPhone เนี่ยมันจะมีช่วงข้อต่อสามารถขยับได้ด้วยบิดได้ด้วยครับ แต่ว่า Shin Kamen Rider ตัว เอช เอฟ ปกติเนี่ยไม่มีข้อต่อครับ นี่แต่ว่าส่วนหัวไหล่ก็ยังมีชิ้นข้อต่อแยกออกมาคล้ายๆกันเลยครับ พวกวัสดุอะไรก็มีความคล้ายๆนะครับ แต่อันนี้ผม เท่าที่สัมผัสดูอ่ะมันเป็นเหมือนพลาสติก คนละอย่างนะครับ น้ำหนักก็คนละอย่าง อันนี้มันจะเหมือนมีความแบบพลาสติกเบาๆนะครับ แต่ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงครับ ไม่ถึงกับเบามาก อ่ะต่อไปเป็นพวกเอกลักษณ์นะครับ พวกดวงตารังผึ้งตรงเนี้ยก็มีความคล้ายๆครับ สวยเลยมี texture แบบเดียวกัน เอกลักษณ์ของไรเดอร์อยู่แล้วครับ อ่าเนี่ยครับนี่ด้านหลังครับ วัสดุ detail อะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลย เนี่ยมีรอยยับรอยย่นเหมือนกันครับ ข้อต่อตรงช่วงหัวเข่าครับอาจจะแตกต่างกันสักนิดนึง แต่ผมเดาว่าน่าจะสอง step เหมือนกัน แล้วช่วงรองเท้าบูทครับ นี่ สวยงามเหมือนกันครับ นี่ครับโอ้โหดู detail ช่วงเกราะหน้าอกนะครับ สวยเลยมีแบบหมุดต่างๆนะครับดูแบบเอ้ยดูเป็นไซบอร์กมากขึ้นนะครับ นี่เราจะเห็นเป็นเหมือนซิปด้วยตรงกลางหน้าอกครับแล้วก็เข็มขัดไต้ฝุ่นครับเนี่ยผมชอบติดปากเรียกไซโคลนตลอดเลย นี่ก็อิงตามในหนังเลยนะครับสวยมาก นี่มีตัวใบพัดด้วยครับ detail คมกริบ นี่ด้านหลังครับ เนี่ย ไอ้ตรงปีกตรงด้านหลังสกรีนข้างหลังนะครับก็มีทั้งหมุดทั้งจุดครับแล้วก็เป็นเหมือนเดินเส้นลาย texture แบบนี้ด้วยเป็นเหมือนปีก สวยงามมากเลย ตัวผ้าพันคอครับก็เป็น พี วี ซี นะครับแล้วก็มีจุดขยับตรงข้อต่อตรงนี้ สามารถหมุนๆได้ นี่และนี่ครับไอประเด็นที่เขาเป็นที่ฮือฮากันในโซเชียลนะครับนั่นก็คือจะมีชาวญี่ปุ่นคนนึงเนี่ยเขาเริ่มต้นโดยการไปซื้อเป็นเหมือนขนตาปลอมของผู้หญิงนะครับแล้วก็เอามาใส่แทนเจ้าผมปลอมตัวเนี้ย เฮ้ยมันก็ดูแบบ เออเหมือนเป็นผมปลอยผมจริงๆนะครับมันก็ดูโอเคนะครับเนี่ยแต่ว่าชิ้นนี้มันก็ดูแบบดูไม่สวยจริงๆนะครับมันดูเป็นทรงปลอยผมลากไซแบบก้อนๆอย่างเงี้ย นี่เดี๋ยวผมลองแกะมาดูนะครับ ด้านในมันจะเป็นยังไง นี่ ไอตัวผมเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ นี่เราสามารถเอาไปโมได้เลยนะครับ โมแล้วก็เติมผมไปเลยก็ได้ นี่หรือว่าใครจะลองปริ้น ทรี ดี มาเฉพาะแกนตรงนี้แล้วก็เอาตัวขนน่ะมาแปะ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 เป็นอีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับ อ่ะต่อไปก็จะเป็นชิ้นส่วนมือนะครับมาให้อีกสามคู่ครับจะมีมือกำหมัดแบบนี้ แล้วก็มือแบบเหยียดตรงนิ้วนิ้วติดกันหมดเลยนะครับทำท่าแบบกำลังเฮนชินแปลงร่าง แล้วก็มือแบบเกร็งๆนะครับนิ้วชี้กระดกแบบนี้ ส่วนมือที่ติดมากับ body ครับจะเป็นมือลักษณะแบบ relax นะครับสบายๆแบบนี้ อ่ะการเปลี่ยนก็ง่ายๆครับ ดึง นี่ดึงโป๊ะเลย แล้วก็เสียบเข้าไป โอ้โหแน่นหนาครับไม่หลุดง่าย ใส่ง่ายครับใส่ไม่ยาก อ่าแล้วก็ตัวชุดคลุมครับเสื้อโค้ทยาวอันนี้ นี่วัสดุเป็นผ้าแบบนี้เลย มันเหมือน มันเหมือนกำมะหยี่นะครับเนี่ย เนี่ยสังเกต texture คล้ายๆสักหลาดกำมะหยี่นะครับ แล้วก็มีการซ่อนแกนลวดนะครับเนี่ยเดินเส้นตรงนี้รอยเย็บต่างๆตรงนี้คือลวดมันอยู่ข้างในเนี้ย มันก็สามารถดัดได้แบบนี้ เห็นไหม ดัดปุ๊บมันก็จะอยู่ทรงแบบนี้เลยจะพลิ้วๆได้ครับ ส่วนด้านในครับนี่จะเห็นว่าเป็นเงาๆเนี่ยมันเหมือนเป็นซับใน เป็นผ้าซับในหรือเปล่า เงาๆแบบนี้ นี่มีพวกกระดุมอะไรต่างๆครับ กระดุมผมว่ามันสเกลใหญ่ไปหน่อยหรือเปล่า อ่ะก็ประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่สวมชุดโค้ทนะครับให้กับเจ้าชินคาเมนไรเดอร์กันครับ อ่ะโดยทำการนึกถึงคนเราเวลาจะใส่เสื้อนะครับให้เอาแขนไปด้านหลังแบบนี้ อ่ะแล้วก็ใส่เข้าไปเลย จากนั้นเราก็จัดทรงให้มันดูแบบเข้าที่เข้าทางนะครับไม่ดูแบบบวมๆพองๆแบบนี้นะครับ นี่ก็จะอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นี่ครับเราก็จัดให้มันดูแบบเข้าที่เข้าทางแบบนี้ครับไม่พองๆนะครับ ก็จัดให้ตรงนี้ช่วงไหล่เนี่ยให้มันชิดเข้ามาแบบนี้ ให้มันเข้ารูปนิดนึงนะครับมันจะได้ดูสวย ช่วงปลายอะไรพวกนี้มันก็สามารถ นี่บิดดัดได้หมดครับ ให้มันปลิวลมแบบนี้อ๋อ นี่เสียดายนะครับมันน่าจะแถมเป็นเหมือนแบบผ้าพันคอที่เป็นผ้าจริงๆนะครับ มันจะได้ดูเนียนกว่านี้ อันนี้มันเลยดูแบบโดดๆแข็งๆนะครับและมันยังไม่แถมผ้าพันคอที่มันพลิ้วๆปลิวลมเหมือนไรเดอร์พวกตัวอื่นด้วยนะครับ เนี่ยมันเลยค่อนข้างจะติดแค่ตรงนี้ครับ มันเลยทำได้แค่ทิ้งๆเนี่ยก็จะดูสวย อ๋อมันก็จะมีพวกตรงนี้ครับมันจะโดโดนิดนึงครับเราก็เก็บอะไรให้เรียบร้อย เนี่ยพวกอย่างเงี้ย ก็จะดูดีขึ้นครับสวยงาม นี่หรือทำท่าแบบไรเดอร์คิกก็แบบพริ้วสวยๆแบบนี้ได้เลยครับเฮ้ยเจ๋งอ่ะ สุดยอด อ่าต่อไปครับเราจะมาดูจุดขยับของชินคาเมนไรเดอร์ตัวนี้กันครับ อ่านี่ครับ ส่วนหัว ก็สามารถหมุนหมุนได้ครับหมุนได้รอบ รอบเลยแหละ นี่ เอียงคอได้ครับ มันจะมีจุดขยับตรงใต้คางครับกับตรงบริเวณคอ แยกกันนะครับ มันเลยสามารถขยับได้ค่อนข้างจะเยอะเลยครับ นี่เงยหน้าได้สุดๆแบบนี้ นี่ก้มหน้าก็ ก้มหน้าได้ชิดเลยนะครับ เจ๋งอยู่ แล้วก็ผ้าพันคอนะครับมันก็จะมีจุดขยับตรงนี้เป็นเบลจอย มันก็จะสามารถขยับหมุนบิดพลิ้วปลิวลมได้ครับ นี่อย่างนี้ก็ได้ได้หมด นี่ เพียงแค่ว่ามัน มันก็จะเป็นแท่งๆแบบนี้ไปนะครับ จุดขยับช่วงไหล่ครับ นี่มันจะเห็นว่าเป็นเหมือนเป็นชิ้นอีกชิ้นหนึ่งครับ นี่ก็จะขยับได้ค่อนข้างเยอะเลย กางแขน นี่ กางแขนเหยียดตรงได้ กางแขนเหยียดตรงได้สบายๆครับ นี่หมุนทั้งแขนเลยก็ได้ งอศอก ปื๊ด นี่ ได้เยอะเลยนะครับเอามา ทำท่าว่าแย่จังได้เลย <laughs> ข้อมือหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา กระโดดขึ้นเอียงเอียงหมุนหมุนได้หน่อยครับ อ่ะตรงเข่านี้ ระวังหักด้วยนะครับ ไม่สามารถขยับได้ หมุนชูแขนล่ะ ปูด ปูด นี่ชูได้สุดๆเลยใช้ยู ยัตตา อ่ะมาดูบริเวณเกราะอกครับ นี่เกราะอกเขามีการขยับได้ด้วย อ๋อเปิดออกมาได้นิดหน่อยครับ มันเหมือนแบบขยับออกมาหลบได้นะครับ เวลาจะขยับแขนอะไรเงี้ยเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่หลบเนี่ยมันก็จะติดแงกๆอยู่เนี้ย อ่าถ้าเขาออกแบบให้เปิดออกมาได้นิดนึงอ่า แขนมันก็จะกางออกมาเข้าหากันเข้าหาตัวได้นิดนึงครับได้เยอะกว่าเดิม อ่าขยับได้ทั้งสองข้างครับ ตรงกึ่งกลางลำตัวครับก็เป็นจุดขยับครับนี่หมุนบิดได้ ช่วงเอวเอวก็บิดได้ครับบิดได้เยอะเลย นี่ ก้มทำท่าก้มครับ ก้มท้องสวยนะเนี่ย อ่ะแอนหลัง นี่ แอนเยอะเลยแหละ จุดขยับช่วงขาครับ มันดึงลงมาได้ไหม ไม่ได้นะครับ มันได้แค่นี้เลย ยกขาได้เก้าสิบองศาครับ แข็งแรงครับไม่หล่น ไม่ง่อยครับ งอเข่าปื๊ด นี่ ก็ได้เยอะอยู่นะครับมากกว่าเก้าสิบองศาอีก อ่ะ ยืดขา ข้อเท้าครับกระดกขึ้นกระดกลง หมุนหมุนหมุน แล้วก็ปรับเอียงครับให้เป็นระนาบกับพื้นทำได้หมดครับ และปลายเท้าครับ ปาบ นี่กระดกได้เยอะเลย เจ๋งมาก นี่ทำท่าเฮนชินแปลงร่างได้สมบูรณ์แบบเลยครับ เนี่ยสวยอ่ะ เอาละครับและทั้งหมดก็คือรีวิว S H Figuarts Shin Kamen Rider จากหนังที่ทุกคนกำลังรอคอยนะครับรอคอยเข้าโรงภาพยนตร์ตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวนะครับโอ้รอมานานยังไม่มีข่าวสักทีอยากดูแล้วนะ อ่ะแต่ว่าตอนนี้ครับเท่าที่เรารีวิวเจ้า เอช เอฟ ตัวนี้ครับเรียกว่าเฮ้ยประทับใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจุดขยับต่างๆวัสดุ detail หรือว่าแม้แต่ accessory ต่างๆที่แถมมาอย่างเช่นเสื้อโค้ทอันนี้นะครับโค้ทชุดชุดโค้ทยาวตามในหนังแบบนี้ที่เป็นวัสดุเป็นผ้าจริงๆนะครับเฮ้ยเกินคาดประทับใจเลยครับ เพียงแค่ว่าติดอย่างเดียวครับคือตอนนี้มันเหมือนเป็น demand supply นะครับคือมันมีความต้องการเยอะแต่ของมันน้อยนะครับ ราคาก็เลยแบบโอ้โหค่อนข้างจะแรงอยู่นะครับแล้วก็หาไม่ค่อยจะได้นะครับผมเองก็โหตามหามาตั้งนานไม่เคยได้นะครับก็ไปเจอใน Shopee นะครับสุดท้ายก็จัดมานะครับโอ้โหราคาเกือบหลักสี่นะครับผมก็ได้กดส่วนลดไปนิดๆหน่อยๆก็โอ้ยังก็ยังแรงอยู่นะครับ สนนราคาตัวนี้ผมได้มา อืม สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ที่เจ็บปวดก็คือพอผมสั่งไปสักพักหนึ่งนะครับมันก็เฮ้ย มันก็มีข่าวว่ามันเหมือนจะรีนะครับที่มันจะแถมหัวฮอนโกทาเกชินะครับที่เป็นหัวนักแสดงจริงๆมาด้วยแต่ว่าผมไม่รู้ว่าอันนั้นเขาออกมาอีกกล่องหนึ่งที่มีแต่หัว เปิดเปิดหน้ากากไม่มีแบบหัวเต็มใบแล้วก็เสื้อโค้ทแบบนี้หรือเปล่านะครับอันนี้คือเขายังไม่แจ้งรายละเอียดอะไรมานะครับอันนี้ก็ลองต้องรอฟังข่าวต่อไป แต่ว่าที่เจ็บอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่ผมได้มาเนี่ย ก็มีคนมาปล่อยในกลุ่มในเฟซต่างๆเนี่ยโอ้โห ถูกกว่า สามพันห้าร้อย อีก สามพัน ส่วนใหญ่จะ สามพันสองร้อย นะครับเจ็บปวดมากครับ ไม่น่ารีบเลยเราอ่ะถ้าใครหาก็ลองไปจัดก็ได้นะครับผมว่าเนี่ยราคาเราๆเนี้ยกำลังดีเพราะว่า ตัวนี้ราคาพีรู้สึกเท่าที่ผมหาข้อมูลมาจำได้น่าจะสัก สองพัน ปลายๆนะครับ สองพันแปดร้อย อะไรแบบนี้หรือเปล่า ถ้า สามพันสองร้อย เนี่ยผมว่ายังพอรับได้นะครับ สามพันห้าร้อย อย่างผมเนี่ยผมว่าแพงไปแล้ว อ่าก็เรียกว่า ฟินกันไปตามๆเลยครับสำหรับชินคาเมนไรเดอร์ตัวนี้ อ่าแล้วก็คลิปต่อไปผมว่าผมมีไอเดียผมว่า จะลองทำตามคลิปที่เป็นไวรัลนะครับของชาวญี่ปุ่นที่เอาขนตาปลอมเนี่ยมาติดตรงเนี่ยตัวรากไซของตัวฮอนโกไทเกชิเนี่ย ดูซิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเฮ้ยมันจะเจ๋งหรือเปล่า ก็ลองคอยติดตามชมกันได้นะครับ อ่ะเอาละครับส่วนคลิปนี้นะครับใครที่ชอบ Kamen Rider โดยเฉพาะชิน Kamen Rider และกำลังรอคอยอยู่นะครับมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ผมเองก็รอใจจดใจจ่ออยู่เมื่อไหร่จะเข้าไทยสักทีนะครับจะได้รีบไปดูกันตื่นเต้นมากรู้สึกว่ามันโหดมันสะใจสุด รู้สึกว่ามันโหดมันบู๊มันสะใจสุดๆเลยครับสำหรับเวอร์ชั่นนี้ อ่ะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับถ้าใครชอบก็กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับและติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus studio วี ทู นะครับสวัสดีครับ